ดังนั้นธาตุอาหารหลักสามรองสามเสริมแปดจึงอยู่ในปุ่ย jc หกสามสาม เรียบร้อย แต่ที่สำคัญ เขาใส่ซิลิก้านาโน นะครับซึ่งขออนุญาตจากววนะ สถาบันวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีแห่งชาติเป็นคนอนุญาตให้เราใช้ซิลิก้านาโนผสมเข้าไปในนี้ เพื่อปรับดินไม่ให้เป็นกรด เพื่อให้ดินอุ้มน้ำได้ดี ระบายน้ำได้ดีเห็นไหมถ้าดินแข็ง มันจะระบายน้ำได้ดีเกิดช่องว่าง ถ้าดินหลวมอย่างพวกดินทรายมันจะกระชับทำให้ดินทรายชิดกันขึ้นทำให้อุ้มน้ำได้มากขึ้นนี่คือซิลิก้า นะและถ้าเจอเชื้อโรคซิลิก้าเนี่ยมันจะจัดการเชื้อโรคโดยทำให้เชื้อโรค น็อก ก็คือผนังของเชื้อโรคจะถูกทำลาย เห็นไหมครับ ดังนั้น ซิลิก้านาโนที่อยู่ในนี้จึงมีส่วนสำคัญมากปรับดินด้วยฆ่าเชื้อโรคด้วยอุ้มน้ำด้วยระบายน้ำด้วย ซิลิก้า เสร็จแล้วเขาก็น็อกสปอร์ไตรโคเดอร์มาซึ่งมันเหมือนปลาช่อนปลาชะโดเมื่อเห็นลูกปลาซิวมันจะไล่กินหมดแหละครับ ไอ้ตรงนี้พอมันโดนความชื้นปั๊บมันก็มีชีวิตออกมาแล้วมันมีอินทรีย์วัตถุใช่ไหม มันก็กินอินทรีย์วัตถุตัวมันก็ใหญ่อยู่แล้วด้วย มันเจอเชื้อโรคมันกินหมดแหละครับไม่ว่าจะเป็นไฟทอปธอร่าที่รากเน่าโคนเน่าอย่างนั้นพวกยาง ต้นไม้ที่เป็นโรคทางรากรากเสียเนี่ยใช่เลย มันคือสุดยอดตัวรักษารากพืช ก็มันไปกินเชื้อโรคแล้วก็ฟื้นฟูไง อ่าฟิวซาเรียมใบจุดใบด่างใบสาหร่ายในทุเรียนน่ะ ใช้ยี่ห้ออื่นนะผมไม่รับประกันนะ เห็นเขียวเห็นงามแต่พอไปเปิดดูใบอ้าวเฮ้ยทำไมใกล้มาดูใกล้ๆเป็นจุดหมดเลยเป็นใบจุดสาหร่าย ตัวเนี้ยแก้ได้ เพราะมันไล่กินเชื้อที่ชื่อว่าคอเลตเทอริกัม อ่าฟิวซาเรียมฟิวซาเรียม ขออภัย ส่วน อีกเชื้อตัวหนึ่งที่ชื่อคอเลตเทอริกัมทำให้ผลแตกผลเปื่อยผลเน่าแอนแทรคโนสที่เกิดขึ้นกับพวกพริก แผลเปื่อยแผลผุพองที่เกิดกับผลไม้อะ แต่ไม่เกี่ยวกับแมลงวันทอง นะผลแตกผลเปื่อยผลเน่านั่นแหละใช่หมดแหละ ยางไหลเนี่ยคอเลตเทอริกัมเนี่ย เออแล้วยังมีอีกพวกโรซอกโทเนียพวกอะไรต่างๆเยอะ มันเป็นปุ๋ยรักษาโรค ผมพูดเต็มปากเต็มคำเลย มันมีอาหารครบแล้วยังไม่พอนะมันปรับสภาพดินแล้วมันมีตัวไปไล่กินเชื้อโรคมันก็คือรักษาโรคในดินไง วันนี้ท่านปลูกพืชอะไรก็ตามนะปลูกมาหลายครั้งหลายคราวเนี่ยปลูกซ้ำแล้วซ้ำอีกโอกาสที่เชื้อโรคจะตกค้างมันเยอะ มันก็เหมือนที่นอนเนี่ยไม่รู้ใครแต่ใครมานอนเนี่ยแล้วไม่ได้ซักตั้งทีไปนอนใหม่เป็นไง เป็นโรคไหมครับถ้าไอ้นั่นเป็นเกลื้อนมาเรียบร้อยคนนอนทีหลังก็เป็นกากเป็นเกลื้อนด้วย ผมบอกก่อน คนเราเป็นกากเป็นเกลื้อนมันไม่ใช่เป็นง่ายๆนะมีเงินแสนเงินล้านก็เป็นไม่ได้ถ้าไม่โสโครกจริงๆ ฮะ ดังนั้นเรากำลังใส่ปุ๋ยตัวนี้เพื่อซักดินอย่างเช่นผมจะพูดทุกครั้งว่าจะปลูกอะไรก็ตามหว่านแล้วก็ยกล่องหว่านก่อนรองพื้นผมไม่ได้บอกว่าให้เตรียมอาหารให้พืชอันนั้นมันทีหลัง อาหารมันได้อยู่แล้วเพราะในนี้มันมีอาหารแต่ผมต้องการให้ท่านทำความสะอาดดินซักดินเตรียมดิน เห็นไหม ปุ๋ยตัวนี้คือปุ๋ยเตรียมดินถ้าเป็นที่นอนก็คือตัวนี้แหละคือตัวซักที่นอนไม่ให้เกิดเชื้อโรค เมื่อดินไม่มีเชื้อโรคอาหารครบเมื่อท่านปลูกพืชได้น้ำครบได้แสงครบมันก็งามไงครับครบสูตรยิ่งถ้าฉีดพวกกลุ่มปุ๋ยน้ำช่วยทางใบแล้วก็โอ้โหระเบิดระเบ้อ เข้าใจง่าย มองเห็นภาพ วันนี้ถ้าตราบใดที่หนึ่งให้อาหารไม่ครบดินมันมีแต่เชื้อโรคแถมปลูกพืชแล้วใส่แต่เคมีอาหารไม่ครบแล้วในปุ๋ยเคมีทำให้ดินเป็นกรดได้ ใส่เยอะเกินมันเป็นกรดอาหารไม่ครบดินเป็นกรดรากไม่เดินเชื้อโรคเยอะจบ เห็นไหมครับ เพราะนั้นวันนี้ ปุ๋ย jc หกสามสาม มันแก้ปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นคือติดกระดุมเม็ดแรกถูก คือแก้โรคในดิน เตรียมอาหารไว้ที่ดินและดินสามารถระบายอากาศแล้วก็อุ้มน้ำได้ดี เห็นไหม สุดยอดไหมครับความเป็นกรดเป็นด่างพอดีเลยเป๊ะ วันนี้เราเตรียมบ้านให้พืชได้ดี ท่านไปปลูกพืชอะไรงามหมด อยู่ที่วิธีการที่จะดูแลโดยการใช้พวกกลุ่มปุ๋ยน้ำช่วยเท่านั้นเองผลผลิตได้มากแน่นอน เพราะท่านเริ่มต้น